สนับสนุนโดยเฮฟเฟเล่
Home Idea by Häfele เคล็ดลับดีๆ มีไว้ให้คุณสวัสดีครับ สุนทรียภาพในห้องครัวนั้นสำคัญอย่างไร ไปชมกันเลยครับ
หากจะตั้งคำถามว่าอะไรคือสิ่งที่ช่วยทำให้การเข้าครัว ไม่รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่น่าเบื่ออีกต่อไปนั้นคำตอบคงไม่ได้อยู่ที่ความสวยงามภายนอกของห้องครัวเพียงอย่างเดียวทว่าสุนทรียภาพในการเข้าครัว ที่แท้จริงนั้นสามารถเกิดขึ้นได้ด้วยอ c เซสซอรีต่างๆ ที่จะช่วยให้ระบบการจัดเก็บสิ่งของต่างๆ มีความสะดวกและง่ายต่อการใช้งานมากขึ้น อีกทั้งยังช่วยเสริมหน้าตาให้ห้องครัวของคุณดูสวยล้ำทันสมัยได้มากยิ่งขึ้นเลยนะครับ
สำหรับตู้ลิ้นชักเก็บของนี้นะครับมีฟังก์ชันพิเศษที่ทำให้การจัดเก็บของของคุณในห้องครัวนั้นเป็นไปอย่างลื่นไหล สามารถทำให้การเก็บของที่น่าเบื่อนั้น กลายเป็นกิจกรรมที่เพลิดเพลินได้อย่างง่ายดายครับเพราะว่าเจ้า Move It นี่นะครับมีคุณสมบัติพิเศษในการลดแรงกระแทกทำให้การปิดเปิดของคุณนั้น เป็นไปอย่างนุ่มนวลและก็แผ่วเบาครับ อีกทั้งยังสามารถป้องกันการเกิดอุบัติเหตุที่เกิดจากลิ้นชักกระแทกมือหรือนิ้วของเด็กและผู้สูงอายุได้ แถมยังช่วยคงความเป็นระเบียบเรียบร้อยของสิ่งของที่จัดวางไว้ภายในอีกด้วยครับ ที่สำคัญสามารถรับน้ำหนักได้มากกว่า 50 กิโลกรัม และยังสามารถปรับเปลี่ยนดีไซน์ รองรับการใช้งานในรูปแบบที่หลากหลายได้อีกด้วย อย่างไรก็ตามอย่าลืมนำเคล็ดลับดีๆที่ผมนำมาฝากกันในวันนี้ไปปรับใช้กันนะครับ วันนี้ Home Idea ลาไปก่อนครับ
สนับสนุนโดยเฮฟเฟเล่
Just gonna stand there and watch me burn. Well, that's alright because I like the way it hurts.
ในช่วงหน้าหนาวเนี่ยนะคะ เมื่ออากาศเย็นลงเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่องของการดูแลสุขภาพค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะเรื่องของสุขภาพผิวสุขภาพกายเนี่ยสำคัญมากๆนะคะโดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพกายค่ะสำคัญมากๆเราควรที่จะหาเสื้อผ้าหนาๆมาใส่นะคะหรือไม่งั้นก็หาผ้าพันคอเนี่ยนะคะมาพันคอเราจะได้อุ่นๆเข้าไว้ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้ววันนี้เนี่ยนะคะจะมีผู้เชี่ยวชาญ เขาสะสมผ้าพันคอค่ะ
อืม
แล้วก็เป็นนักแสดงที่มากความสามารถเลย แล้วก็อาวุโสด้วย ขอต้อนรับแม่อีทดวงใจหทัยกาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่อีทสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
พูดไม่ผิดเลยนะทุกอย่างแม่อีท
ถูกต้องทุกสิ่งอย่าง
แม่อีทสะสมผ้าพันคอเหรอคะ
ใช่ค่ะ เพราะแม่อีทเป็นคนชอบมากเลย คือเป็นคนขับรถเองตลอดเวลาไปไหนมาไหน อย่างน้อยผ้าพันคอก็ยังช่วยบังแดดด้วย ทำให้ร่างกายเราอบอุ่นด้วย อย่างน้อยก็ช่วยให้เราไม่เจ็บคอ
ค่ะ
แล้วก็ทำให้เราดูเก๋ไก๋ขึ้นด้วย
ค่ะ แม่อีทค่ะพูดถึงเรื่องของสุขภาพในการดูแลสุขภาพให้อบอุ่นตลอดเวลาแล้วเรามาพูดถึงเรื่องผิวหน้ากันบ้างดีกว่าค่ะมีเทคนิคในการดูแลเรื่องผิวหน้ายังไงบ้างอะคะ
ใช่ค่ะ ของแม่อีทเนี่ยก็จะล้างหน้าให้สะอาด แล้วก็เวลาที่ไม่ถ่ายละครแม่อีท
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะไม่แต่งหน้าหนา แล้วก็ที่สำคัญที่สุดด้วยอายุที่มากขึ้นนะคะต้องมีทรีทเมนต์ต้องมีตัว
ค่ะ อื
ใช่
ช่วยค่ะ
มสำคัญ
จริงอันนี้สำคัญเพราะว่าของพวกนี้เนี่ยต้องทำบ่อยๆถึงจะ
ค่ะ <chuckles>
อืม
เห็นผล
ใช่ค่ะ
และแม่อีทได้เข้าไปทำทรีทเมนต์อะไรอะคะ
ทำโปรแกรมอยู่ 2ตัว
ค่ะ
ตัวแรกก็คือทรีทเมนต์ยกกระชับแก้มที่หย่อนคล้อยของแม่อีทไขมัน
ค่ะ
ค่ะ
ใต้คางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือกระฝ้า เพราะว่าด้วยอายุที่มากขึ้นนะคะ
โอ้
ผิวหน้ามันก็มีสีผิวที่ไม่สม่ำเสมอ มีกระมีฝ้าเริ่มมาเยือน
ค่ะ
แต่ของแม่อีทเนี่ยโอได้ยินว่าคือทำเนี่ยไม่ใช่ทำแค่ผิวหน้าอย่างเดียวคือลึกเข้าไปถึงระดับเซลล์
อ๋อใช่ค่ะ เขาจะมีทรีทเมนต์ใหม่เพิ่มขึ้นมาให้ก็ดูแลกันลึกถึงระดับเซลล์เลย
ค่ะ โอ
แน่น้อนที่สุดค่ะ ด้วยอายุที่มากขึ้น อย่างแม่อีทเนี่ยใช้เข้ามาตั้ง
ใช่ค่ะ
60 ปีแล้ว เซลล์ในร่างกายของเรามันต้องเสื่อมนะคะ
ค่ะ
60แล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ไม่เหมือนเลย
ไหวอยู่เลย
เอ๊
สวยปิ๊ง
อะ
ะ
หนูนึกว่าแบบ40นิดๆ
อย่างเงี้ยคุยกันได้นานค่ะ
อุ้ยแต่จริงๆว่าอี
<laughs> ค่ะ
หน้ายัง
หน้ายังสวย
เนาะยังสวย
ได้
ใสอยู่เลย
ก็ต้องมีการดูแลไงคะทำทรีทเมนต์แล้วยิ่งเซลล์เราแข็งแรง
ต้องดูแล
ค่ะ
ผิวเราก็แข็งแรง สดชื่นจากข้างใน
ค่ะ
ผิวพรรณก็จะสดชื่น เดี๋ยวนี้แม่อีทไม่ต้องโปะรองพื้นหนาๆอีกแล้ว แต่งหน้าบางๆหน้าก็ค่ะ
บางได้เลย
ก็สวยอย่างที่โอเห็นน่ะ
<laughs> แต่ว่าจริงๆผู้หญิงวัย20ต้นๆเนี่ยก็เริ่มมีปัญหาเรื่องของริ้วรอยแล้วต้องทำยังไงบ้างอะคะ
<laughs> ใช่ค่ะ ไปที่สถาบันดูแลผิวหน้าที่แม่อีททำอยู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยอากาศอารมณ์อาหารสิ่ง
ค่ะ ใช่
อืม
แวดล้อม แสงแดดก็แรงขึ้นนะคะเมื่อ
ใช่ค่ะ
20 กว่าๆอย่างลูกเนี่ยไปดูแลยิ่งจะได้ผลเร็วกว่าแม่อีทซะอีก
อืมคือเราแบบพอเรามีปัญหาเราก็ต้องรีบไปตั้งแต่เนิ่นๆมันจะได้แบบแก้ได้ง่ายขึ้นอย่าปล่อยให้มันเป็นริ้วรอยลึกอะไรอย่างงี้ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็ไปทำความสะอาดผิวหน้าอย่างล้ำลึกเป็นปราการด่านแรกของความงาม
ค่ะ
ใช
เลยคุ้มเลย
่
อ๋อ
ตามอายุไปนะ
ใช่ค่ะ
ตามอายุไป
คะแม่อีท
ค่ะ
เรื่อย
ก็อีกทรีทเมนต์หนึ่งเราก็อาจจะอีกทรีทเมน
ยกกระชับใช่ค่ะ
ๆ
ต์หนึ่ง
ค่ะ
อ๋อคือเริ่มได้ตั้งแต่วัยรุ่นก็ไปได
ของลูกก็ไปทำให้ห้น้าใส
เอ้
เอ
ย
ดีเลย
๊สวยยิ่งขึ้นแม่อี
เออ
ด้วย
พิสูจน์ด้วยตัวเองมาแล้วค่ะ เพราะว่าทำแล้วเขาพิสูจน์ให้เห็นเลยถึงความแตกต่างของแม่อีทเนี่ยเขาจะวัดด้วยคอมพิวเตอร์ เครื่องจะบอกเลยว่าก่อนทำหลังทำ before and after เนี่ยแก้มของแม่อีทที่หย่อนคล้อยหลังจากทำทรีทเมนต์แล้วแก้มยกขึ้นกี่องศารูขุมขนที่กว้าง แล้วก็กระฝ้าที่มีเนี่ยจางลงกี่มิลกี่เซนเครื่องบอกได้
เดี๋ยวไปเลย
อย่างนั้นเลยเหรอคะ
เลยจริงๆค่ะ
อ๋อเห็นเขาบอกว่ามีเครื่องวัดอายุของผิวหนังด้วยเขาวัดยังไงอะคะแม่อีฟ
ใช่ใช่ เครื่องบอกเลยค่ะว่าผู้หญิงที่วัยอายุเท่ากับแม่อีทเนี่ยนะคะหลังจากแม่อีททำทรีทเมนต์แล้วผิวของแม่อีทเนี่ยสาวกว่าผู้หญิงที่ไม่ได้ทำทรีทเมนต์ขึ้นกี่ปีแม่อีทสาวกว่า
ค่ะ โอ
8 ปีในเดอะ
้
อุ้ยจริงเหรอ
แก๊งใช่ค่ะ
อ
เลิศมากเลยพูดแล้วเดี๋ยวไปเลย
ื ม เออเนาะเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวโทรนัด
ไปเลย
ไปเลยไปเลย
เออแต่โอไปโอก็ชอบเขาบริการดีทำนู่นนี่ให้
ใช่ค่ะเห็นผลไวปลอดภัยไม่เจ็บนอนสบายตื่นมาปิ๊งเลยค่ะ
ปิ๊งเลยใช่ตอนนี้สุดท้ายแล้วให้แม่อีทฝากอะไรเล็กๆน้อยๆสำหรับในช่วงนี้เป็นปีใหม่แล้วอวยพรให้กับรายการของเราด้วย
รายการ Home Sweet Home แม่อีทก็เป็นแฟนรายการอยู่นะคะขออวยพรแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกชีวิตเราจะผ่านวิกฤตไปด้วยกัน
Sweet Home ค่ะ ค่ะ
เราจะเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันขอให้ทุกๆคนโชคดีแล้วก็สุขกายสุขใจค่ะ
โอ
โอ้โห้ แบบว่ารับคำอวยพรด้วยเลยค่ะ
รับด้วยเลย
รับรองว่าพวกเราผ่านไปได้แน่นอน
ใช่
แต่ต้องรักกัน
ยิ้ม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 แล้วก็มีความรักเป็นที่ตั้งค่ะ
ใช่ค่ะ แม่อีทมาทั้งทีนะคะ ก็มีของขวัญมามอบด้วยนะคะ ใครโทรเข้ามา 10 สายแรกรับไปเลยค่ะ เป็น Treatment Gift Voucher นะคะ ไปทำหน้ากันเลย 3,000 บาท รีบโทรกันเข้ามาตามเบอร์ที่ขึ้นข้างล่างนี้ค่ะ
The Skin Doctors สถาบันดูแลผิวหน้าจากออสเตรเลีย โทร 02 696 1122
ค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะ สถานที่ถ่ายทำสวยๆนะคะ Town Avenue พระราม 9 นะคะ
ด้วยสถาปัตยกรรมแบบ modern style ที่ผสมผสานกันระหว่างความเป็น city และ modernity เข้าด้วยกัน และนำ Horizontal Line และ Vertical Line มาใช้ เพื่อความกลมกลืนและสอดคล้องกับที่พักอาศัยนั่นเองล่ะครับ
ติชมรายการเราได้นะคะ ตาม Facebook ที่ขึ้นข้างล่างนี้ค่ะ และอย่าลืมพบกับโอและแอนนะคะ ในรายการ Home Sweet Home นะคะ ทุกวันพุธ9โมงครึ่งค่ะ วันนี้เรา 3 คนต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Do you remember we were sitting there by the water? You put your arm around me for the first time.